ครับ เดี๋ยวแมงกะบี้นะครับ จะเอาชานะครับ ตัวนี้ นะครับ เอาไปให้แม่นะครับ เดี๋ยวให้แม่ลองกินนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับผมพอชามัน รสชาติมัน0%ก็คือไม่มีน้ำตาลนะครับ มาเดี๋ยวเราเปิดฝานะครับ ครับตอนนี้ผมก็เปิดฝาแล้วก็มีหลอดพร้อมนะครับไป กินชานี่ซื้อชามา ไปถวายปู่ตาขวดหนึ่ง อันนี้ ลองชิมดู มันไม่มีน้ำตาลหรอกไอตัวเนี้ยมันเป็นชาแบบที่เขาชงอะนะเปิดแล้ว ลองชิมดู อันนี้มันไม่มีน้ำตาลนะมันเป็นชาธรรมดานี่แหละ เออ เนี่ย อันนี้ย้อมผมไง
คันหัว
เอา เออ ย้อมผมนะ เอาหมาก็อยู่นี่หมดเลยให้มอมตามมาอีกแล้ว จับมอมอาบน้ำใช่ไหมเนี่ย ก็ว่ามันเปียก
โอ้โหมันร้อนจัดนะหมาพันขา ไปตรงไหนก็ไป
ตามมันนะเนี่ย
เข้าห้องน้ำ